สวัสดีแฟนบอลผู้สัญจรไปมาในเช้าวันที่ สิบห้า กันยายนทุกคนครับ คลิปนี้เราจะไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนในรายการที่น่าสนใจว่าคู่ไหนเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เราจะมาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สี่ คู่แรกครับเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้กับแมนยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามจากการทำประตูของมัตไทเดลิก มาคาร์แรดฟอร์ดและอเลฮันโดกานาโชคู่ที่สองลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้ให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของคาร์ลัมฮัตสันโอดอยคู่ที่สามแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะทางเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งจากการทำสองประตูของเออร์ลิงฮาแลนด์คู่ต่อมาบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูคู่ต่อไปไบรตันเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อสองฟูแล่มเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะทางเอเวอร์ตันไปสามประตูต่อสองขณะที่ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีสิบสองคะแนนอันดับที่สองยังเป็นลิเวอร์พูลมีเก้าคะแนนอันดับที่สามเป็นแอสตันวิลล่ามีเก้าคะแนนอันดับที่สี่เป็นไบรตันมีแปดคะแนน อันดับที่ห้าเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มีแปดคะแนน ส่วนตารางคะแนนในโซนท้ายนั้นอันดับที่สิบแปดเป็นของวูฟแฮมตันมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบเก้าเป็นของเซาท์แฮมตันมีศูนย์คะแนนและอันดับยี่สิบเป็นของเอเวอร์ตันมีศูนย์คะแนนเช่นกัน โดยที่ดาวซัลโวนะตอนนี้อันดับหนึ่งยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ทำไปถึงเก้าประตู และอันดับที่สองร่วมมีจอห์นดูลันโนเน่มาดูเอเก้ไบรอันเอมเบรโมโมฮัมเหม็ดซาลาโยฮันวิซ่าและก็หลุยส์ดิอาสที่ทำไปสามประตูเท่ากัน มาต่อกันที่ลาลิก้าสเปนเกมที่ห้าคู่แรกเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดไปศูนย์ประตูต่อสองจากการทำประตูของวินิซิอุสจูเนียร์และก็เอ็มบัปเป้ คู่ต่อไปเซบีย่าเปิดบ้านชนะทางเกตาเฟ่หนึ่งต่อศูนย์เอสปันยอนชนะทางอาราเบสไปสามต่อสองมายอร์กาเปิดบ้านแพ้กับบียาร์เรอัลไปหนึ่งประตูต่อสอง และตารางคะแนนณปัจจุบันอันดับหนึ่งเป็นของบาร์ซ่ามีสิบสองคะแนนอันดับที่สองเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนอันดับที่สามเป็นของบียาร์เรอัลมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนอันดับที่สี่เป็นของแอตเลติโกมาดริดมีแปดคะแนนอันดับที่ห้าเป็นของคิโรนามีเจ็ดคะแนนและอันดับที่หกเป็นของอาราเบสมีเจ็ดคะแนนเท่ากัน ส่วนตารางในโซนท้ายนั้นอันดับสิบแปดเป็นของเกตาเฟ่มีสามคะแนนอันดับที่สิบเก้าเป็นลาสพามัสมีสองคะแนนอันดับที่ยี่สิบเป็นของบาเลนเซียมีหนึ่งคะแนน โดยที่อันดับดาวซัลโวนะตอนนี้อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ของบาร์ซ่าที่ทำไปสี่ลูกอันดับที่สองร่วมนั้นมีคริยานเอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริดชาบี้บัวโดจากเอสปันยอน ลาฟินยาจากบาร์ซ่าอโยเซ่เปเรสจากบียาร์เรอัลทำไปสามประตูทั้งหมด มาต่อกันที่บุนเดสลีกาเกมที่ สาม ที่เป็นทางโอสไตน์คิวเปิดบ้านแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งประตูต่อหก ทางฝั่งบาเยิร์นนั้นทำประตูจากจามามูเซียล่า นิโคลายแลมเบิร์ช ไมเคิลโอลิเซ่ และก็แฮตทริกของแฮร์รี่เคน เกมต่อไปเป็นฮอฟเฟนไฮเปิดบ้านแพ้กับเลเวอร์คูเซ่นไป หนึ่งประตูต่อสี่ อาเบไลซิกเปิดบ้านเสมอกับทางยูเนียนเบอร์ลินไป ศูนย์ต่อศูนย์ เมินเชินกลัดบักเปิดบ้านแพ้กับสตุตการ์ดไป หนึ่งประตูต่อสาม โวบลวกเปิดบ้านแพ้กับทางไอทราแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่งประตูต่อสอง ไอบลวกเปิดบ้านชนะทางโบคุมไป สองประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนณปัจจุบันอันดับหนึ่งเป็นของบาเยิร์นมี เก้า คะแนน อันดับที่สองดอร์ทมุนด์มี เจ็ด คะแนน อันดับที่สามไลซิกมี เจ็ด คะแนน อันดับที่สี่ไฮเดนไฮม์มี หก คะแนน อันดับที่ห้าเลเวอร์คูเซ่นมี หก คะแนนอันดับที่หกไอทราแฟรงก์เฟิร์ตมี หก คะแนน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้นอันดับ สิบหก เป็นของซังเปาลีมี ศูนย์ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด โบคุมมี ศูนย์ คะแนน อันดับ สิบแปด โอสไตคิวมี ศูนย์ คะแนนเท่ากัน ส่วนตารางอันดับดาวซันโวนั้น อันดับหนึ่งยังเป็นของอันเดรกามาริชที่ทำไป สี่ ประตู และก็แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกที่ทำไป สี่ ประตูเช่นกัน มาต่อกันที่กันโชเซเรียอาอิตาลีเกมที่สี่เริ่มกันที่เอมโปลีเสมอกับทางยูเวนตุส ศูนย์ต่อศูนย์ เอซีมิลานเปิดบ้านชนะเวเนเซียไป สี่ ประตูต่อศูนย์ โคโมเสมอกับทางโบโลญญา สองต่อสอง ผลตารางคะแนนณปัจจุบัน อันดับหนึ่งยูเวนตุสมี แปด คะแนน อันดับที่สองอินเตอร์มี เจ็ด คะแนน อันดับสามโตริโนมี เจ็ด คะแนน อันดับสี่อูดิเนเซ่มี เจ็ด คะแนน อันดับที่ห้าเวโรนามี หก คะแนน อันดับที่หกนาโปลีมี หก คะแนน ส่วนตารางลีกโซนท้ายนั้นอันดับ สิบแปด เป็น เอ เอส โรม่ามี สอง คะแนน อันดับ สิบเก้า โคโมมี สอง คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เวเนเซียมี หนึ่ง คะแนน โดยที่ตารางอันดับดาวซันโวนั้นอันดับที่หนึ่งเป็นมาคุสตูลามจากอินเตอร์ทำไป สี่ ประตู อันดับที่สองมาติโอเลกี้จากอตาลันตาทำไป สาม ประตู และอันดับสามมี สาม คนทำไป สอง ประตูเท่ากันหมด คริสเตียนพูลิซิชจาก เอซีมิลาน ดานิเอลมอสเกล่าจากเวโรนา และดูซันวลาโฮวิชจากยูเวนตุส มาต่อกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่สี่ ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านชนะทางแบรสไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โอลิมปิกมาร์เซย์ชนะทางนีสไป สอง ประตูต่อศูนย์ โอแซเปิดบ้านแพ้กับโมนาโกไป ศูนย์ ประตูต่อสาม อันดับตารางคะแนนณตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็น เปแอสเช ที่ สิบสอง คะแนน อันดับสองมักเซมี สิบ คะแนน อันดับสามโมนาโก สิบ คะแนน อันดับสี่น้อง เจ็ด คะแนน อันดับห้าลอง เจ็ด คะแนน และอันดับหกเลออาฟ หก คะแนน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้นอันดับ สิบหก ตูลูสมี สอง คะแนน อันดับ สิบเจ็ด มงปริเย่มี หนึ่ง คะแนน อันดับ สิบแปด อองเช่มี ศูนย์ คะแนน โดยที่อันดับดาวซัลโวณตอนนี้อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นเมสันกรีนวูดจากมาร์เซย์ทำไปห้าประตู อันดับที่สองแบรดลีย์บากอล่าจากเปเอสเชทำไปสี่ประตู และอันดับสามร่วมหลุยเฮนลิกจากมาร์เซย์ทำไปสามประตู และอุสมานเดมเบเล่จากเปเอสเชก็สามประตูเช่นกัน มาต่อกันที่เกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ห้าลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับเบอร์ลี่ไปศูนย์ต่อหนึ่ง ออกฟอร์ดเปิดบ้านชนะทางสโต๊กหนึ่งต่อศูนย์ มิลวอลเปิดบ้านแพ้ทางลูตันทาวน์ไปศูนย์ต่อหนึ่ง พรีมัตเปิดบ้านชนะทางซันเดอร์แลนด์ไปสามต่อสอง วัตฟอร์ดเปิดบ้านเสมอโคเวนทรีหนึ่งต่อหนึ่ง แบล็กเบิร์นโลเวอร์เปิดบ้านชนะทางบริสตอลซิตี้สามต่อศูนย์ มิดเดิลสโบรเปิดบ้านเสมอกับเบรสตันไปหนึ่งต่อหนึ่ง ดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านชนะคาร์ดิฟซิตี้หนึ่งต่อศูนย์ สวอนซีซิตี้ชนะทางนอริชซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดบ้านเสมอควีนพาร์คเรนเจอร์ไปหนึ่งต่อหนึ่ง ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นซันเดอร์แลนด์มีสิบสองคะแนน อันดับที่สองแบล็กเบิร์นมีสิบเอ็ดคะแนน อันดับที่สามเบอร์ลี่มีสิบคะแนน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับที่ยี่สิบสองเป็นพอร์ตมัธมีสามคะแนน อันดับที่ยี่สิบสามเป็นเฮาซิตี้มีสามคะแนน และอันดับที่ยี่สิบสี่คาร์ดิฟมีหนึ่งคะแนน โดยที่อันดับดาวซัลโวนะตอนนี้อันดับที่หนึ่งขึ้นมาเป็นสี่คนจากการทำสี่ประตู โดยที่มีจอร์จมาจ้าจากเวสต์บรอมวิช ดานแคนวัตมอร์จากมิลวอล มาร์คแฮร์ริสจากออกฟอร์ด และก็ยูกิโอฮาชิจากแบล็กเบิร์นโลเวอร์ มาต่อกันที่ฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ที่ทีมชาติไทยสามารถชนะทางโครเอเชียมาได้หนึ่งประตูต่อสอง โดยที่ตารางคะแนนในกลุ่ม บี นะตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นบราซิล มีสามคะแนนจากเกมแรก มีผลต่างได้เสียที่สี่ประตู อันดับที่สองทีมชาติไทยมีสามคะแนนเท่ากันจากเกมแรก มีผลต่างที่หนึ่งประตู อันดับที่สามโครเอเชียมีศูนย์คะแนนจากการแข่งเกมแรก มีผลต่างที่ลบหนึ่งประตู อันดับที่สี่คิวบามีศูนย์คะแนนจากการแข่งเกมแรก และมีผลต่างที่ลบสี่ประตู มาต่อกันที่การแข่งขันไทยลีกเกมที่หกที่นครราชสีมา เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อหนึ่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับทางหนองบัวพิชยะไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกัน โดยที่ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีสิบหกคะแนน อันดับที่สองการท่าเรือมีสิบสี่คะแนน อันดับที่สามแบงคอกยูไนเต็ดมีสิบเอ็ดคะแนน และอันดับที่สี่ บี จี ปทุมมีอยู่สิบคะแนน ขณะที่ตารางคะแนนโซนท้ายนั้น อันดับที่สิบสี่ เชียงรายยูไนเต็ดมีสี่คะแนน อันดับสิบห้า นครปฐมมีสามคะแนน และอันดับสิบหก ขอนแก่นมีหนึ่งคะแนน มาต่อกันที่ไทยลีกสองเกมที่ห้าที่โปลิศเทโรเปิดบ้านชนะทางพัทยายูไนเต็ดไปสองต่อหนึ่งมหาสารคามเปิดบ้านชนะทางบางกอก เอฟ ซี ไปสามต่อสอง นครศรีเปิดบ้านเสมอสมุทรปราการไปหนึ่งต่อหนึ่งชัยนาทฮอร์นบินเสมอกับอยุธยาไปหนึ่งต่อหนึ่ง ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้กับแพร่ไปหนึ่งประตูต่อสาม โดยที่ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นแพร่ยูไนเต็ดมีสิบสามคะแนนอันดับสองชลบุรีมีสิบสองคะแนนอันดับที่สามมหาสารคามมีสิบคะแนนและอันดับที่สี่นครศรียูไนเต็ดมีแปดคะแนน ส่วนตารางคะแนนโซนท้ายนั้นอันดับสิบหกเป็นของเชียงใหม่มีหนึ่งคะแนนอันดับสิบเจ็ดจันทบุรีมีหนึ่งคะแนนและอันดับสิบแปดสุพรรณบุรีมีหนึ่งคะแนนเช่นกัน มาต่อกันที่การแข่งขันเจลีกเกมที่สามสิบคอนซาโดเลซัปโปโลเปิดบ้านแพ้โตเกียวเวอร์ดี้ไปศูนย์ต่อสองคาชิมะแอนเลอร์เสมอกับทางฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาสองต่อสอง อวิสปาฟุกุโอกะเปิดบ้านแพ้กับทางมาชิดะเซลเวียไปศูนย์ต่อสาม กัมบะโอซาก้าเปิดบ้านแพ้กับทางอุระวะเรดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซี โตเกียวเปิดบ้านชนะทางนากาย่าแกมปัสไปสี่ประตูต่อหนึ่ง อาบิเล็กนิงาตะเปิดบ้านชนะทางโชนันเบลมาเล่ไปสามต่อหนึ่ง คาชิวะเรโซเปิดบ้านแพ้จูบิโลอิวาตะไปศูนย์ประตูต่อสอง โดยที่ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นมาจิดาเซลเวียมีห้าสิบแปดคะแนนอันดับที่สองเป็นซานเฟรเซ่ฮิโรชิมามีอยู่ห้าสิบหกคะแนนอันดับที่สามวิเซลโกเบมีห้าสิบห้าคะแนนและอันดับที่สี่คาชิมะเอลเลอร์มีอยู่สี่สิบเก้าคะแนน ส่วนตารางโซนท้ายนั้นอันดับสิบแปดจูบิโลอิวาตะมีสามสิบเอ็ดคะแนนอันดับสิบเก้าคอนซาโดเลซัปโปโลมียี่สิบห้าคะแนนอันดับที่ยี่สิบซากันโตสุมียี่สิบสี่คะแนนและนี่คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ำคืนที่ผ่านมาอยากให้เพิ่มลีกไหนหรือมีอะไรแนะนำหรือจะคอมเมนต์ทักทายไว้ด้านล่างได้เลย ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เป็นเช้าที่สดใสโชคดีในการทำงานทุกท่านทุกคนขอบคุณครับ